ครับบริเวณทางลงวัดวังมัจฉา
โอ้ น่ารักจังเลย
วังป่าหน้าวัดโพธิญาณ จะมีกระทงเย็บแบบใบใหญ่จากขนม
วันนี้มาลอยกระทงกันค่ะที่วัดโพธิญาณนะคะมังกรส่วนอันนี้เป็นกระทงมิเกล
นะครับทำบุญใบละห้าสิบบาทท่านสาธุชนร่วมด้วยช่วยกัน นะครับ นะครับออกจากทางวัดโพธิญาณเรา
มังกร
บริเวณทางลงมาแล้วจะทำบุญ นะครับ เอาละครับขอเรียนเชิญด้านไปข้างในนะครับ
ธูปในกระทงนะคะ
เดี๋ยวรอเขาก่อน
ลอยกระทงกันค่ะ
งานลอยกระทงในปีนี้พระเดชพระคุณหลวงเตรียมอุดมศึกษาทั้งหมด นะครับปัจจัยรายได้ที่จัดงานลอยกระทงในปีนี้ พระเดชพระคุณหลวงพ่อจะมอบให้กับ
ไปไหนกันลูก
เออเราจะออกเดินทางกัน
เด็กๆจะไปไหนกัน
ไม่มีเงินเติมน้ำมันรถละ
เหรอ เอาไปไปเร็วๆจะลงแล้วนี่
ต้องใช้แรงละ
เกล เกล
บายบายรีบพูดอะไรเนาะบายบายวันนี้ไปดูลอยกระทงไปป่ะเสียงดังไปป่ะไปดูแสงไฟแสงอะไรไปป่ะ
วันนี้มิเกลได้ตุ๊กตานะครับ
ดูแลน้อง
แล้วเขา แล้วเขาก็นิ่งอย่างนี้เลยอ่ะ
เพราะเขาต้องดูแลน้องเขาเลยต้องบ้านนิ่ง
เขาก็นิ่งเลยเอ๊ะมิเกลเป็นอะไรหรือเปล่าลูกฮะ
หืม
คือปกติเขาไม่เคยเป็นอย่างนี้นะ
ลองเอาน้องออกจากเขาสิ
มิเกลเป็นอะไรหรือเปล่าลูก
พ่อขอน้องหน่อยสิ
ยิ้มให้พ่อหน่อยสิลูกเฮ้เฮ้ยิ้มหน่อย
เอาพ่อขอน้องหน่อย หืม
ขอหน่อยขอหน่อย
ขอน้อง
ขอหน่อย
ไม่ให้
ขอหน่อยเร็ว ขอหน่อย
ไม่ให้เลย
ขอหน่อยเร็ว โอ้ย
โอ้ ยไม่ได้หรอกค่ะน้อง
ขอหน่อย
น้องของมิเกล
โอ
โอ้ย้แล้วพาน้องไป
ย
ขับรถเล่น
ทำหน้านิ่งมากเลย ปกติเขาจะดีดากว่านี้นะฮะวันนี้เขาเหมือนเขาเขามีเพื่อน เพื่อนเพื่อนใหม่เหรอ
อืมเอ๊ะ
อะไรลูก มีน้องเล่นใหม่เหรอ
อืม
อืมไม่น่าเชื่อเลยปกติมิเกลจะแบบว่า ตะลึงตึงตึงอะไรอย่างเงี้ย โอ้
อ่ะน้องเดินเล่นเหรอลูก อ่ะน้องเดินเล่นเหรอลูก
มิเกล อ่ะมิเกลชื่นใจหน่อยชื่นใจชื่นใจชื่นใจตุ๊กตาหน่อยชื่นใจหน่อยลูก
ชื่นใจ
ชื่นใจหน่อย
ชื่นใจ
ชื่นใจหน่อย ชื่นใจหน่อยโอ
ชื่นใจ้
ยเกิดมาบ่เคยพอเด้อนี่เด้อ เด็กน้อยเล่นตุ๊กตา โอ้บ่เศร้าเลยมาเนี่ยเฮ็ดจังไดน้ออ๋อชื่นใจหน่อยลูก
อืม
โอ้มีรูปหัวด้วย มีรูปหัวด้วย นิ่งมากเลย โอ้อ่าโอ้ชุดสวยนะ โอ้ ย่อด้วยสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ย่าเอาเอาภัตตาหารมาถวายเพล ไปแล้วไปแล้ว กินน้ำ
ปะทิงปะทิงปะทิงติงปะทิงปะทิงปะทิงติงปะทิงปะทิงปะทิงติง เจาะทิงเจาะทิงเจาะทิงติง
ทิ้งเนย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 ทิ้งเนยเนย
เจาะทิงเจาะทิง
เนย
เจาะทิงเจาะทิงเจาะ
เนยเนยเนย
ทิง
อะไรวะทิ้งเนยทิ้งเนยทิ้งเนย
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MAYDAY สตอรี่ นะครับ วันนี้ย่านกเอาผัดไทยมาฝากด้วยนี่อ้าว
หนูกินละ
เอาไม่กินแล้วเหรอวันก่อนนี่เทพื้นวันนี้ปูกระเบื้อง ปูเมื่อเช้านี่เอง ใกล้จะเสร็จแล้ววันเดียวน่าจะเสร็จแล้วเนี่ย ป้าแจ๋ว นี่โอ้โห เลิศเลยเห็นไหม ยาวไปเลย เมื่อก่อนมันจะเป็นแบบว่าเป็นชื้นๆมี ตะไคร่อะไรเงี้ย เพราะว่าเราไม่ค่อยได้เดินมาตรงนี้โซนเนี้ย แต่ทีเนี้ยพอเป็น กระเบื้องก็จะสะอาดขึ้นนะฮะ
เราจะลงไปหาน้ำมัน
อืม สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาสวนเรือนแพนะคะ น้องก้อน
ก่อน turn around
อืม จ้าจ้า
จ้า
โอ้ยจะล้มไหมเนาะนี่
จ้า
ไป ไปจะไปหาน้ำอ่ะลูก ย่าไม่กล้าให้เดิน
หล่อจังเลย
นี่
วันนี้เรามาเดินสวนสาธารณะกันนะครับ
เอาขนมปัง
อืม ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่ให้อาหารปลาได้นะคะ พิษณุโลกนี่มีสวนเยอะมากเลยเนาะให้เราได้
ใช่ที่เที่ยวเยอะ
ได้ได้เดิน
บางโซนนี่แบบว่าอ๋อมันมีโซนแบบนี้เด้อโซนแบบว่าเจริญเจริญอ่ะ
อืม
คือมันเจริญไปทุกจุดเหลือเกิน
อืม
ปลา
วันนี้มิเกลก็แต่งตัวน่ารักมา
ปลา
ปลา
เลย
ปลา
เกล
มิเกลออกเสียงนะ
ปลาครับ
มิเกล
เกล ดูปลาเหรอลูก
ปลาค่ะ
ปลา
ปลาปลาปลาค่ะปลา
ปลาปลาเต็มเลย
ปลา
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 นี่
Your body, move your body, everybody.
Work it.
น้องเหน่งดูไว้นะพอกลับมาแล้วจะปูไปถึงเสร็จแล้วมั้ง
เรียบร้อยเลยนะฮะ
มังกร เที่ยวอีกแล้ว กอดน้อง เอ้ยหอมน้องหน่อย จุ๊บจุ๊บจุ๊บ อ้าวอ้าวเอาแล้ว
ไม่เอา